ถอดรหัสเลขยามนำโชควันที่ 16 กันยายน 2566 ครับ สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ 555 บาท ตลอดชีพเลยนะครับสิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ 1. เลขเด่นประจำวัน 2. เลขปิงปอง 3. เลขสูตรนำโชค 4. รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับพี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับธนาคาร SCB ครับหรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับหลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับโดยที่ ID Line นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับแต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้คลิกที่ช่อง ID นะครับแล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับหลังจากแอดมาแล้วนะครับพี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับแล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่มเดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับแล้วพบกันในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับอยู่กับผมหมอแมนพลังเลขนะครับกับวันนี้ครับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับก็เป็นซีรีส์ตัวเลขนะครับคลิปแรกของงวดนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นวันที่ 1 กันยายนมาแล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับ <laughs> เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC นะฮะ สุขสมหวังกันบ้างไหมนะครับนะเมื่อตรวจการบ้านไปแล้วเนี่ยนะครับใครยังไม่ได้ดูนะคลิปตรวจการบ้านนะครับก็ลองไปดูนะว่า สูตรไหนศาสตร์ไหนเลขอะไรที่มันเข้าบ้าง นะครับ หมอแมนก็ทำคลิปลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะในส่วนของเลขยามนำโชคเนี่ยนะงวดที่แล้วเนี่ยที่ให้ไปก็คือ619นะครับโอ้โหปรากฏว่าก็ได้สุขสมหวังกันสักทีนะครับ <laughs> สำหรับแฟนๆเลขยามนะฮะหลังจากที่ตามกันมาเนี่ยนะหมอแมนก็เป็นหนึ่งคนที่ตามเลขยามตลอดนะครับเคยถูกกับเลขยามนำโชคเนี่ยโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าเป็นแสนเลยนะครับเคยถูกมาเยอะแล้วก็ถูกมาบ่อยด้วยนะครับ พอหลังๆเนี่ยว่ากันตามตรงนะครับสำหรับ สูตรเลขยามนำโชคเนี่ยมันก็มีหลุดไปพอสมควรนะครับมีเข้าเนี่ยก็คือเข้าตัวหนึ่งมั่งนะฮะเข้าตัวหนึ่งแล้วก็บางทีเข้า2ตัวแต่แยกกันไปข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งนะครับคือมันไม่ค่อยมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเท่าไหร่ นะช่วงหลังๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับก็ต้องยอมรับนะครับ นะก็ไอ้ที่เคยเข้าเนี่ยเลขยามนำโชคเนี่ยนะครับก็4-5 งวดแรกที่หมอแมนเคยทำไว้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าเข้า3ตัวตรงกันเป็นว่าเล่นเลยนะฮะก็ในรอบนี้เนี่ยมันก็ห่างหายไปนานนะครับแต่ปรากฏว่าก็มาให้ชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจกันนะพอสมควร <laughs> นะครับ ก็ ใครที่ เห็นแล้วก็น่าจะทราบนะครับก็เข้าเลข91นะเป็นรางวัลเลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับคราวที่แล้วเนี่ยอย่างที่หมอแมนบอกไว้นะว่าดาวที่ย้ายเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยดาวที่ย้ายใกล้ วันสลากออกที่สุดเนี่ยก็คือดาวศุกร์ นะครับแต่ด้วยความที่ วันที่สลากออกเนี่ยมันก็ตรงกับวันศุกร์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขแผงต้องมาเห็นไหม ตามที่คาดคะเนเอาไว้ไม่มีผิดเลยนะครับเลขแผงต้องมาครับเพราะว่า มันมีวันศุกร์ซึ่งเป็นเลข6แล้วนะครับแล้วมันก็มีดาวศุกร์ย้ายอีกซึ่งก็เป็นเลข6ซ้ำอีกนะครับจริงอยู่ครับเราสามารถที่เลขเล่นเลขเบิ้ลได้นะครับเป็น66นะเป็นแบบ116อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ว่าในเมื่อมันซ้ำกันแล้วนะครับมันมี61แล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องแผงต้องสลับต้องแปลงอยู่แล้วต้องกลับอยู่แล้วนะครับเล่น61ให้ไป619เล่น61ก็ต้องมีเล่น16นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราแทนที่เราจะไปเล่นเบิ้ลอย่างเดียวนะก็แผงซะเลยดีกว่านะเพราะนั้นหมอแมนคิดว่าดาวศุกร์ที่ย้ายใกล้สุดก็แผงเป็นดาวพระเกตนะครับแล้วก็ดาวพระเกตเองก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเพราะว่าดาวพระเกตเองเนี่ยก็จะยกย้ายเนี่ย ใกล้ๆเลยนะครับก็คือหลังจากที่สลากออกนะคือ1กันยายนสลากออกใช่ไหมครับพระเกตเนี่ยก็ย้ายวันที่9กันยายนนึกออกไหมย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีเมถุนเพราะฉะนั้นเราดูประกอบกันหลายๆอย่างนะครับไม่ได้มีศาสตร์ตรงไหนที่บ่งบอกชัดเจนนะครับในเลขยามนำโชคตัวนี้เนี่ยเป็นศาสตร์ที่หมอแมน ประยุกต์ขึ้นมานะครับจะบอกว่าคิดค้นไม่ได้นะเพราะว่าเขามีตำราอยู่แล้วมีครูบาอาจารย์ทำเกี่ยวกับศาสตร์ยามต่างๆไว้อยู่แล้วนะครับแต่หน้าที่ของนักโหราศาสตร์รุ่นใหม่เนี่ยนะครับ1คือมีหน้าที่ศึกษาก่อน2มีหน้าที่เก็บสถิติรวบรวมนะครับ3มีหน้าที่ที่จะ ปรับปรุงดัดแปลงประยุกต์นะครับอันนี้คือหลักการนะ3อย่างหลักๆเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยหมอแมนเนี่ยมาอยู่ในขั้นที่อยากจะดัดแปลงแล้วก็ประยุกต์แล้วนะครับปรากฏว่าตัวเลขยามนำโชคเนี่ยครับประยุกต์มาเพื่อ เรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ได้ผลมาหลายงวดนะฮะหลายต่อหลายงวดนะครับมีหลุดไปบ้างอะไรบ้างอันนี้ต้อง บอกกันตามตรงแต่งวดนี้นะครับปรากฏว่ามาตามที่เราวิเคราะห์เอาไว้จริงๆนะครับสำหรับเลข91นะก็สุขสมหวังกัน นะครับส่วนเลขอื่นๆที่เข้าเนี่ยงวดนี้เข้าเยอะมากนะครับต้องบอกงี้นะครับ งวดนี้ถือว่าน่าพึงพอใจนะครับเลขสูตรนำโชคที่ให้เฉพาะในกลุ่มเนี่ยก็เข้านะครับหมอแมนให้ไป149นะครับก็เข้าเลข91นะครับ ก็ไปดูในคลิปตรวจการบ้านได้แล้วก็ราศีเนี่ยเข้าไป3ราศีนะมีพฤษภมีเมษมีธนูนะครับแล้วก็เลขวันเกิดเนี่ยเข้าเลขคนวันศุกร์นะครับเพราะนั้นก็พอที่จะ หายใจหายคอกันได้นะสำหรับใครที่ตามแล้วก็ ทำตาม หลักการที่หมอแมนได้ แชร์เอาไว้แบ่งปันเอาไว้ก็คือคุณต้องเอาไปตัดด้วยคุณต้องเอาไปกลับด้วยอะไรแบบนี้ครับมันก็น่าจะพอได้อยู่นะครับเอาละครับเราเข้าสู่เนื้อหาของเราครับกับวันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่16กันยายน2566ครับในวันนั้นครับตรงกับวันที่ไม่ใช่ตรงกับวันที่สิ <laughs> ก็คือมันเป็นวันที่16นะครับตรงกับวันเสาร์นะครับตรงกับวันเสาร์นะครับแน่นอนครับตั้งเลข7ไว้ก่อน นะตั้งเลข7ไว้ในใจก่อนนะครับวันเสาร์ก็คือเลข7นะครับถ้าท่านจะแผลงนะครับจากเลข7ก็แผลงเป็นเลข1นะครับนี่คือเลขคู่ธาตุไฟของเขานะครับ7เป็น1นะ7เป็น1 1เป็น7นะครับ ในยามที่สลากออกครับปรากฏว่าไปออกตรงกับยามจันทร์หรือว่ายามจันเทานะครับยามจันเทาเนี่ยแล้วเป็นยามจันเทาตัวกลางด้วยนะครับ ยามจันเทาตัวต้นจะอยู่ที่บ่าย 3ถึงบ่าย 3 ครึ่ง ยามจันเทาตัวกลางจะอยู่ที่บ่าย 3 ครึ่งถึง4 โมงเย็น ยามจันเทาตัวท้ายนะครับจะอยู่ที่4 โมงถึง4 โมงครึ่งนะครับ1ยามกินเวลา90นาที นะครับอันนี้ยังไม่ต้องถึงขนาดแบบซอยยามลงไปนะอันนั้นเดี๋ยวจะลึกไปนะครับ แค่นี้เราจะดูได้แล้วว่า ยามที่สลากออกเนี่ยตกยามจันทร์หรือว่ายามจันเทาเนี่ยเป็นยามดีครับซึ่งเป็นยามจันเทาตัวกลางเป็นยามดี นะครับยามดีตรงนี้ครับ ในวิชาศาสตร์ยามดำเนินพระราม ยามจันทร์ตัวกลางนะครับก็บอกเอาไว้ว่าเป็นยามจระเข้ขึ้นวางไข่นะบอกขึ้นวางไข่กลางถนนแล้วมีประมงสองเท่าวางแหประจนนะครับแล้วก็ได้แก้วนฤมลเร่งให้ยาตราอันนี้คือคำกรเขานะครับถึงแม้ว่าหมอแมนจะพูดไม่ค่อยเป็นกรเท่าไหร่ <laughs> นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า เวลาคนจะออกไปทำมาหากินเห็นไหมไปหว่านแหนะครับแล้วก็ไปได้ไข่นะครับเจอกับไข่จระเข้เจอกับจระเข้ที่ขึ้นวางไข่นะแต่พอไปเก็บเอาไข่จระเข้ขึ้นมากลายเป็นแก้วนะกลายเป็นของมีค่านึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นยามที่ดีบ่งบอกได้ว่าเฮ้ย ถ้าเราใช้ยามนี้ในการที่ออกไปเจรจาออกไปทำมาหากินนะออกไปทำอะไรที่เป็นเรื่องที่ดีๆเนี่ย ก็มีสิทธิ์นะครับที่จะได้ผลประกอบการที่ดีมานะครับอันนี้ถือเป็นยามดีนะครับเวลาที่ ยามดีเนี่ยมันบ่งบอกอะไรกับเรื่องสลาก หมอแมนคิดว่าถ้ายามดียามมงคลเมื่อไหร่นะครับ1ส่วนใหญ่ก็มักจะออกใน เลขนะครับหรือว่า ดาวเนี่ยที่เราเก็งไว้นะเพราะคือมันเป็นตามทำนองคองธรรมเนาะเป็นยามดี แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นยามไม่ดีถ้าเป็นยามเสียเนี่ยตัวเลขอาจจะมีพลิกแพลงมีแผงมีสับขาหลอกมีกระดกหัว <laughs> นึกออกไหมก็คือต้องพลิกแพลงนะครับมันก็เป็นที่มาของการที่หมอแมนก็จะให้การแผงเลขให้กับเพื่อนๆไปทุกครั้งเห็นไหมครับเราต้องกันเหนียวไว้นะครับแต่รอบนี้เนี่ยเป็นไงฮะให้ไป619รอบที่ผ่านมาก็ไม่ต้องแผงเลย นะครับเพราะว่ายามเนี่ยไปตกยามอาทิตย์ตัวกลางเป็นยามดี เห็นไหม คราวที่แล้วเนี่ยตกยามอาทิตย์ตัวกลางเป็นยามดีนะครับคราวนี้ก็ตกยามจันทร์ตัวกลางเป็นยามดีอีกนะครับแล้วก็อีกศาสตร์อีกยามหนึ่งเนี่ยนะครับอีกศาสตร์หนึ่งนะเขาบอกว่ายามจันทร์ตอนกลางเนี่ยเป็นยามดีเหมือนกันครับเขาบอกว่าเป็นยามที่บ่งบอกในเรื่องของการกลับมาในสิ่งที่ดีๆการได้สิ่งที่ดีกลับมาได้คนดีๆกลับมานะครับยามนี้บอกว่านางสีดาเนี่ยเป็นยามที่นางสีดาได้กลับมาอยู่กับพระรามนะครับ คือตามนิทานเนี่ย ในประวัติในเรื่องราวของรามเกียรติ์นะครับคือยาวมากแล้วก็มีหลายประวัตินะครับต้องบอกงี้แต่ว่าหลักๆก็คือหลักใหญ่ใจความคือนางสีดาเนี่ยถูก ทศกัณฐ์เนี่ยนะครับ จับตัวไปหรือว่าลักพาตัวไปแล้วแต่ตำรานะครับแล้วแต่ว่าจะเป็นตำราไหนนะก็ถูกจับตัวไปนะครับไปอยู่กินกันนะครับหวังว่าจะได้เป็นชายาแต่ว่านางสีดาเนี่ยก็มีใจรักมั่น ในพระรามนะครับก็ไม่ยอมตกเป็นชายาของทศกัณฐ์ นะครับจับพลัดจับผลูนะผ่านเวลาไปนะครับนู่นนี่นั่นก็มีโอกาสได้กลับมาอยู่กับพระรามนะครับเพราะฉะนั้นเขาถือว่าในห่วงเวลาที่นางสีดานั้นกลับมาอยู่กับพระรามเนี่ยถือเป็นช่วงยามดียามมงคลนะครับนางสีดาเนี่ยตามตำรานะครับก็บอกว่า มีรูปโฉมที่สวยงามมีเสน่ห์นะครับผิวผ่องผิวขาวนะก็เปรียบเสมือนดาวจันทร์นะดาวจันทร์นี่แปลว่าหญิงสาวดาวจันทร์แปลว่าเสน่ห์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นางสีดาก็เหมือนเป็นตัวแทนของหญิงสาวผู้สวยงามมีเสน่ห์นะครับแล้วก็ได้กลับมาอยู่กับพระรามจึงถือว่ายามนี้เป็นยามดียามมงคลนะครับเพราะนั้นยามจันทร์หรือว่าจันเทาเนี่ยนะ คือเลข2นะครับคือเลข2นะครับแล้วถ้าจะแผลงก็แผลงเป็นเลข5นะครับเพราะเป็นดาวคู่ธาตุดินนะครับนะ2แผลงเป็น5นะครับเราได้ตัวเลขแล้วนะ นะครับถือเป็นยามดีคราวนี้ในตำแหน่งที่ดาวโยกย้ายนะครับดาวโยกย้ายเนี่ย คือเอาง่ายๆนะว่าในเดือนกันยายนเนี่ยมีดาวย้ายอยู่นะหลักๆนะก็เอาเป็นว่าอันนี้ไม่นับพวกดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ละกันนะครับนะเพราะคือดาวอาทิตย์เนี่ยเขาย้ายอยู่แล้วนะครับดาวอาทิตย์เขาย้ายวันที่18กันยายนก็คือย้ายทุกเดือนอยู่แล้วนะอันนี้ไม่พูดถึงนะครับ แต่ดาวที่ย้ายเนี่ย ทุกๆ2เดือนครึ่งเนี่ยหนึ่งเลยดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตจะยกย้ายเนี่ยวันที่9นะครับกันยายนเวลา 6:46 น.อันนี้ไฮไลท์เลยนะเพราะว่า ดาวพระเกตฟังให้ดีนะดาวพระเกต เลขที่แทนดาวพระเกตคือเลข 9 เลข 9 นะ ในรอบนี้ครับเขาย้ายวันเสาร์ที่ 9 กันยายน นะครับ แล้วย้ายในเดือนกันยายนกันยายนเนี่ยถ้าเป็นตัวเลขในทางสากลก็แทนด้วยเลข 9 นึกออกไหม999 เลยนะฮะ <laughs> นะครับดาวพระเกต 9 ย้ายวันที่ 9 ย้ายในเดือน 9 เห็นไหม สุดไหม <laughs> มันก็มีกิมมิคนะมีตัวเลขให้เราได้พูดถึงนะครับ วันที่ 9 ดาวศุกร์เนี่ยย้ายเดือนกันยาเหมือนกันแต่ย้าย 29 กันยายน นะครับ29 กันยายน ดาวพุธเนี่ยก็ย้ายเหมือนกันแต่ย้ายเนี่ย28 กันยายนนะครับย้าย 28 กันยายนนะครับก็คือย้ายก่อนดาวศุกร์แหละนะครับ ก็มีดาวย้ายเนี่ยทั้งหมดในเดือนนี้มี4ดวงมี4ดวงนะครับแต่หลักการนะครับสูตรเลขยามนำโชคของหมอแมนนะครับก็จะเน้นดาวที่ย้ายใกล้วันสลากออกมากที่สุดนะครับก็ถือว่าน่าจะมีอิทธิพลที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับแน่นอนครับก็ต้องขออนุญาตเลือกเป็นดาวพระเกตดาวพระเกตเลข9นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังสามารถกันเหนียวไว้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าดาวพระเกตเลข9ถ้าแผลงก็แผลงเป็น เลข6นะครับแผลงก็แผลงเป็นเลข6นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเลข6เนี่ยมันสามารถแผลงเป็น4ได้ด้วยนะครับแต่ว่า หมอแมนเอาแผลงแค่ชั้นเดียวพอนะครับเพราะเดี๋ยวเลขมันจะเยอะนะครับเราจะปวดหัวนะครับตัดเลขให้น้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่16กันยายน2566ครับได้แก่729นะครับ729ครับ ถ้าท่านจะแผลงนะครับเลข7แผลงเป็นเลข1เลข2แผลงเป็นเลข5เลข9แผลงเป็นเลข6ครับ เอาแค่นี้พอนะครับในส่วนชุดแผงต่างๆนะครับแบบ3ตัว2ตัวนะครับหมอแมนทำลงไว้ให้แล้วตามนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ สามารถ พิจารณาดูนะครับว่าชื่นชอบไหมนะครับหรือว่าชื่นชอบแค่ชุดหลัก นะครับที่หมอแมนให้คือ729อยากจะลุ้นแค่นั้นก็พอนะครับแต่ก็ฝากไว้นิดนึงว่า ให้ ตัดเล่นด้วยนะครับตัดเล่นด้วยแล้วก็กลับไปกลับมาด้วยนะครับนะก็กันเหนียวไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเอางี้ดีกว่าเอาที่เราสะดวกแล้วกัน นะบางคนบอกว่าโอ้โหกว่าจะให้กลับกว่าจะให้ตัดเนี่ยมันลงทุนเยอะนะครับแล้วบางทีถ้ามันไม่ออกเนี่ยมันไม่ถูกมาเนี่ยก็กลายเป็น ขาดทุนไปอะไรไปนะครับแล้วก็เอาเป็นว่าเข้าใจ นะครับเอาเป็นว่าใครที่สามารถบริหารจัดการ ต้นทุนของตัวเองได้นะครับสามารถบริหารจัดการได้ไม่ซีเรียสแล้วกันก็ลองไป ตัดลองไปกลับ เล่นดู <laughs> นะครับแล้วถือว่ามาบอกนะมาแนะแนวทางกันแล้วกัน นะครับเอาครับก็หวังว่า FC ทุกท่านจะโชคดีนะครับอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับหมอแมนยังมีในเรื่องของเลขราศีเลขวันเกิดการจัดอันดับราศีต่างๆครับรวมไปถึงนะครับคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับการโยกย้ายของดวงดาวนะครับซึ่งมีผลต่อแต่ละราศีเนี่ยแบบน่าสนใจมากๆเลยนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปคอนเทนต์ต่างๆนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วก็มีโชคจากเลขยามนำโชคกันทุกท่านเลยครับพบใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ